สวัสดีครับ พามาเล่นเพลงอย่าเพิ่งทำให้เสียใจเลยนะครับ สำหรับเพลงนี้ถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงต้นฉบับให้ใช้คาโป้ครับที่ช่องที่ 5 นะครับผม วันนี้พามาเล่นคีย์ C คอร์ดง่ายๆนะครับ ตีคอร์ดง่ายๆไปพร้อมๆกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ one two three four บางทีโทรไปหา บ่อยจนอาจทำให้รำคาญก็ไม่รู้เวลารักกัน หนึ่งวันต้องโทรกี่ครั้งดี ก็เคยรักมาครั้งสองครั้งเองความเก่งเลยไม่ค่อยมี แถมอกหัก มาทั้งสองทีไม่เจอวิธีลงเอย เคยหัดจักรยานอยู่ล้มไม่กี่ครั้งก็เป็น แต่หัดรักช่างยากเย็น สอบเอ็นยังไงก็เยอะเลย หากบางทีทำเธอให้ขายหน้าช่วยแกล้งคิดว่าไม่เคย ขออภัยในคำเชยเชยกับท่าทางเฮยเฮยที่มี ก็เพราะเกิดมา ไม่ค่อยได้รักใคร เลยสื่อสารความจริงใจ กับเธอได้ไม่ค่อยดี ซ้ำรูปไม่หล่อพ่อก็ไม่รวยด้วยสิ เจอรักเข้าแต่ละที เลยตายในหน้าที่ประจำ อยากให้เธอเห็นใจหน่อย รับสายบ่อยรำคาญอยากให้ดูฉันไปนานนาน ประมาณคบกันไว้คำคำ ไม่มีใครรักเป็นจากท้องแม่หากรักแท้ต้องพยายาม ขอโอกาสหน่อยนะคนงามอย่าเพิ่งทำให้เสียใจเลย ก็เพราะเกิดมาไม่ค่อยได้รักใคร เลยสื่อสารความจริงใจ กับเธอได้ไม่ค่อยดี ซ้ำรูปไม่หล่อพ่อก็ไม่รวยด้วยสิ เจอรักเข้าแต่ละที เลยตายในหน้าที่ประจำ อยากให้เธอเห็นใจหน่อยรับสายบ่อยอย่ารำคาญอยากให้ดูฉันไปนานนานประมาณคบกันไว้คำคำ ไม่มีใครรักเป็นจากท้องแม่หากรักแท้ต้องพยายามขอโอกาสหน่อยนะคนงามอย่าเพิ่งทำให้เสียใจเลย ขอโอกาสหน่อยนะคนงามอย่าเพิ่งทำให้เสียใจ เลย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็พามาตีคอร์ดแค่2จังหวะหลักๆง่ายๆนะครับสำหรับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงไว้นะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้ครับลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับและก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้ครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับ หรือว่าน้องๆไม่อยากตีลงขึ้นก็ได้นะครับมันยังไม่เข้าใจคำว่าลงขึ้นนะครับก็สามารถตีคอร์ดเต็มห้องฉบับนี้ได้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้เลยครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับเปลี่ยนคอร์ดครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ2จังหวะง่ายๆประมาณนี้นะครับ สำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ